สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ BDIT Shop ขอนำทุกท่านไปชมบรรยากาศงาน Apple@work พลังของ Apple ในโลกการทำงานของคุณ ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมเซ็นทาราอุดรธานีครับ ซึ่งงานนี้ผู้ที่เข้าร่วมงานทุกท่านจะได้สัมผัสการใช้งาน Apple Device จริงๆ ในขณะที่ฟังบรรยายเกี่ยวกับคุณสมบัติต่างๆของ Apple Device ไปด้วย ซึ่งนั่นก็เท่ากับเป็นการเวิร์กช็อปเล็กๆไปในตัวด้วยเลยทีเดียวครับ และนอกจากนี้ยังมีโรดโชว์ผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Apple ที่มาให้ผู้ร่วมเข้าชมงานได้ทดลองใช้กันจริงๆอีกด้วยนะครับ การจัดงานในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อแนะนำการใช้ Apple Device ให้เป็นเสมือนตัวช่วยในการทำงานของคุณ ให้การทำงานง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และทั้งหมดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นโดย BDIT Shop ที่จัดขึ้นร่วมกับบริษัทต่างๆที่เป็น partner ของเรา ซึ่งต่อไปในอนาคต BDIT Shop จะหากิจกรรมดีๆแบบนี้มามอบให้กับลูกค้าของทุกคนอย่างแน่นอนครับ